อ้าวทองแท้ ทองแท้นั่งกระเปาะลุงกี้เหรอลูก <laughs> ทองแท้นั่งไม่ได้ ทองแท้ตัวโตกว่าลุงกี้ หนูมาแย่งลุงกี้ดูสิน่ะ ลุงกี้เขานอนอยู่หน้าฮีตเตอร์อะลุงกี้เขาขี้หนาวอะ เนี่ย ดูสิมาแย่งกระเปาะลุงกี้ <laughs> เข้าไปนั่งได้แต่ตูด หมามันนั่งกระเปาะไม่ได้ลูก กระเปาะมันสำหรับแมว เห็นไหมเนี่ยสำหรับพี่ปิ้นกับลุงกี้ <laughs> ทองแท้มานั่ง นั่งได้แต่ตูด น่าสงสาร ลุงกี้หน้าจ่อยเลย <laughs> โดนทองแท้แย่ง <laughs> ตลกจังเลยมีแต่คนอยากเฝ้าฮีตเตอร์ หนาว ทองแท้ ทองแท้ตัวโตกว่ากระเปาะลูก <laughs> คืนกระเปาะให้ลุงกี้นะ ทองแท้ <laughs> ตลกมากเลยทองแท้ทำอะไร <laughs> ทองแท้ทำอะไรอ่ะลูกฮะทำไมทองแท้ตลกจังเลย <laughs> ทองแท้มาแย่งกระเปาะ โอ้ยขำจังเลยว่ะ